สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวจุคนกินแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาด้วยเมนูหลายอย่างเลยพี่น้องเด้อเมนูหลักก็คือบักหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อนี่บักหอยเชอรี่หน่วยใหญ่เลยครับผมก็ต้มมาส่วนหนึ่งผมก็ย่างมาก็มีครับ แต่ก็มีข้าวจี่ ปั่นหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็มีเมนูเด็ดก็คือกุ้งแช่น้ำปลาครับพี่น้องนี่กุ้งตัวใหญ่เลยครับ เด็ดแล้วก็น้ำจิ้ม สูตรเด็ดแซ่บๆยั่วๆเลยครับ แล้วก็มีผักหลายอย่างพี่น้องทั้งถั่ว โหระพา ผักชีแล้วก็มีสลัดด้วยพี่น้องเด้อ เนาะบ่หลายอย่างนะพี่น้องเด้อ จิบน้ำลำไยกันนะพี่น้องเด้อ เอา แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายอยู่บรรยากาศอยู่หนองแปนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็โอ้แดดร้อนอยู่ แต่ว่าก็มีเสียงฟ้าฮ้องทางอื่นนะพี่น้อง เอา บ่บ่หลายพี่น้อง นำกว่าเลยครับ ยั่วๆยั่วๆเลย อืม คักๆพี่น้อง ผู้ใดมีกับข้าวกับน้ำก็หามากินนำกันนะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง ข้าวจี่ครับ ผมสิห่อ กุ้งแช่เลยพี่น้องเด้อ ใส่ผัก สองตัวไปเลย สองตัวอยู่ๆเลยพี่น้อง น้ำเนี่ยปกๆ อืม ฟินหลายพี่น้อง ใส่เป็นตัวเลยพี่น้อง หอยเชอรี่ แต่ว่ามันจะมีอัน หมองเมามันอยู่เลยพี่น้องเอาออกกันได้พี่น้องเด้อ หมองเมามันมันจะเป็นยี่นี่ล่ะ ครับ อืม เนื้อ มันเป็นน้ำเนื้อพี่น้อง ครับ แบบย่าง อืม อ๋อ โอ้ เผ็ดแน่พี่น้อง ปรุงแช่พี่น้องเด้อใส่เทละสองตัวเลยครับ ยังเต็มปากเต็มคำ คำยังไง สำหรับบาวจุคนกินแสบ จิ้มยั่วๆเลยพี่น้องเด้อ มันคักหลายพี่น้อง แกเป็นเรื่องพี่น้องคอย ตัวยังไงครับ ตาหนอน แต่ว่าระวังนะพี่น้องเรื่องตามันเพราะว่ามันเมาว่าซั่น จักแมนบ่แมนเด้อบ่เคย ทดลองมาเงื่อน เมาแท้บ่เมาแท้ ใส่ซุ่มย่างนะพี่น้อง เอา คำยังไงโอ้เลย นี่พี่น้อง อืม โอ้ ทั้งหอมทั้งเผ็ดด้วยพี่น้อง โอ้หอยเด้งดีครับว่ะ แซ่บ กุ้งแช่พี่น้องหมดเด้อ เสือหัวละพานำ น้ำจิ้มยั่วๆครับ อยู่ให้อยู่หน้ามันก็จะมี เสียงรถไถรถยังไงนะพี่น้องเด้อ ขอขออภัยหลาย เสียงรถไถเรียน อืม รอบแรกพี่น้อง ท้ายไปท้ายมา มีคนมาจอดถามทาง ก็เลยเอ้ยได้เริ่มใหม่พี่น้อง <laughs> โอ้ครับครับ แต่ว่าเมนูแบบนี้มันเป็นเมนู กับแกล้มเป็นส่วนใหญ่เลยพี่น้องเด้อ นี่ น้ำมันตะกุ้งเลยพี่น้อง หอยกับน้ำเหมือนใส่พร้อมกันมือนะ ทั้งกุ้งทั้งหมูหอยเนี่ยเอา มันจะเป็นยังไง อืม โอ้ ครับพี่น้องครับ หอยย่างครับ อย่างมากครับ ลืมเบิ่งข้าวนึงพี่น้องอยาก สีออกใหม่ๆจังน้อยกับ ยังบ่ใหม่ครับครับพอแซ่บๆนี่ล่ะ นึบสู่ฟันดีดีพี่น้อง เอาจี้ไว้ตามท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนำ แนวอื่นก่อน โอ้ ต้องเป็นต้องแสบพี่น้องเอ้ย อืม มันครับ ผักสลัดเบอร์เลยพี่น้อง จะได้จิ้มเลยครับ เออ นึบดีแท้วะ โอ้ เครื่องห่อนเลยพี่น้อง เผ็ดกะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ กินได้อยู่ครับ แต่ว่าหลักๆคือห่อนครับพี่น้อง ขวายเอาพี่น้อง แกะตาดอกน้ำตา แกะได้หลายหน่วยกัน หาหน่วยตึงๆ บักหอยคือสิค้ำตัวตายนะพี่น้องเนาะ โอ้ อืม กระเทียมครับ เหลือก็จะนำนี่พี่น้อง แค่เผ็ดครับ ใครอยู่พี่น้อง เขากี้บ่ฮ้อนปานใด จี้แบบธรรมดาแล้วมั้งเนาะ ใช้ตะเกียบคือครับ เอาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ คือสิพ่อทำเนี่ยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเนี่ยด้วยครับช่องบ่าวจุคนยีแสบครับ ผมอาจจะบ่ได้มาทุกมื้อนะครับช่วงนี้อาจจะมามื้อเว้นมื้อหรือว่าอาจจะมามื้อต่อมื้อก็มี จังไดก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายนะครับที่ติดตามผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ